อ๋อโหลด chapter
Khan led me into Cursed Station. The name was no accident. Its people were locked in an endless war for survival.
ก็คานก็ พาผมเข้าไปใน อุโมงค์อาถรรพ์ แล้วก็ชื่อมันนั้นก็ไม่ได้มาโดยบังเอิญเพราะว่าแบบ คนที่นั่นอ่ะเหมือนโดนขังออกไปไม่ได้ในสงครามที่ไม่รู้จบเพื่อความอยู่รอด โอ เคนี่ก็ถึงแล้วใช่ไหม
The station is under attack again.
อ้าว สถานีโดนบุก
Let's go, lad. The defenders could use some help.
โอ้คนปกอ๋ออันนี้คือยังมีคนอยู่นะครับนั่นไงนั่นไงคานอยู่นู่น สวัสดีอ๋อเรามาช่วยเขาได้ คือคานก็อยู่ในนี้เหมือนกัน
Another attack? Yes, they broke through the outer defenses.
กลุ่มเนี้ย
All the survivors are here. I doubt we will live to see another day. Where do the monsters come from? As always, from the left tunnel and from the crossing. We sent a demolition squad there, but they never came back. And there is no one else we could send. You are eager to avert your station's doom, Artyom, are you not? And here the doom has already arrived. We must help.
ได้เราต้อง ช่วยกัน
Find the remains of the demo squad. They had a bomb. Move it into the left tunnel as far as you can, then run for it. The explosion will be massive. As for the crossing, it's already been buried once, but looks like the Nosalises have dug through the cave-in. There was an airlock close by. It must have been left open. Try locking or collapsing it. I'll stay here with the survivors. Try luring the monsters towards us if there are too many.
โอเคเราต้องไปลุยกันเองละ ได้ เดี๋ยว ดูขอดูแมป เราไปหาคนนะมันมีคนกลุ่มหนึ่งที่หายไป โอ๊ยแต่มันมาละเดี๋ยวเพื่อน เห็นเปล่าต้องยิงก่อนมันอะ โหเราไปไงเนี่ย โอ้โอ้ชิตชิต ยังไปไม่ได้ หมดยังไม่หมดหรอมันมาเรื่อยๆวะ นี่ผมต้องลุยคนเดียวปะนะ ทางขวาบน อันนี้เปล่า โอ๊ย หมด อาช โอ้ยตายสิหมด โอเค AK กระสุนหมดแล้ว อ๋อชิตมาอีกเหรอ โอ๊ยอ๋ออ๋อ มือผมชักทำไมเนี่ย มาอีกวะเนี่ย ตายเถอะมากันเยอะจัง ไหนวะ
A few moments later.
ใช่แถวนี้ป่ะเนี่ย เฮ้ยนี่ถังอ๋อนี่ไงได้ละ อ๋อมันอยู่ right tunnel ผมนึกว่าอุโมงค์ซ้ายตายเดี๋ยวผมมาอ่าน โอ๊ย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  bro calm down มันหลายตัวโอ๊ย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  ตายกันยากจริงๆ โอ้ไอ้นี่ยิงหลายนัดแล้วเนี่ยยังไม่ตายเลย ไม่ตายสิจะหมดแล้วเนี่ย ไม่ตายเลยไม่ตายนะ โอ้ กว่าจะตายกระสุนทั้งหมดแล้ว โอ้ย ต้องวิ่งไปก่อนวะไม่ได้ วิ่งไป ถูกปะถูกปะ อ๋อนี่ไงคือเราได้ระเบิดแล้วเราก็ไประเบิดตรงนี้ ใช่ลึกเลย ไม่ตายสิผมก็ไม่ได้อ่านนะตอนแรก โอเค อ๋อทีนี้เรามาถูกแล้ว <laughs> เก็บถังระเบิดอ่ะติดตั้งแล้ววิ่ง เดี๋ยวอ๋อลืมจุด เกือบแล้วเกือบแล้ววิ่ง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  เฮ้อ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  พอระเบิดด้วยคือ ไอ้พวกนั้นมันลงมาจากข้างหน้าข้างบนเมื่อกี้นะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับไปกลับไป กระสุน thank you นี่วิ่งเร็วสุดแล้วเหรอ เร็วแล้วเหรอนะ โอ๊ยระเบิดละ โอ๊ยโอ๊ยชิดชิดชิด โดนแล้วนะผมโดนอะไร กลับมาแล้วกลับมาแล้ว โว้วมันมาเยอะเลย โอ๊ยโอ๊ยกระสุนหมดพอดี นี่แน่ คิดว่าถูกแล้วปะ เดี๋ยวต้องทำอะไรอีกไหม Find a way to close airlock
Scanning here.
หาวิธีปิด airlock ท่อระบายอากาศ เรา airlock มันอยู่ตรงไหนวะ โอเคคือตอนนี้เราระเบิดไปแล้วเสร็จไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวหาก่อน airlock อยู่ตรงไหน airlock อยู่ข้างบน นี่คือตรงนี้ นี่ไงโอเควางระเบิดแล้ววิ่งไปเลย ใช่ปะ ว่าทำไมยังมีให้วิ่งไปต่อวะโอ๊ยโอ๊ย โอเคปิดแล้วสวย <laughs> ตกใจ ลูกศรมันยังชี้โอเคโอเค ได้แล้วแค่นี้เอง ไงคานเก่งไหมเก่งไหม พอ กระสุนนี่ก็ดี
The big war at the small station was won. I won't be going further with you. I'm still needed here. The tunnels have collapsed.
อ้าว
If you still want to get to Polis, you'll have to take a detour.
ไม่นะ คานไม่ไปด้วยแล้ว
You can get to the armory from here, and afterwards you will have to go through the stations belonging to the Reds and the Nazis. Let's move.
คือเดี๋ยวคานเขาจะพาเราไปอีกพักหนึ่ง
The smithy is an independent
แล้วเดี๋ยวเขาน่าจะให้เขาเหมือนจะให้เราไปต่อนะ ถ้าผมเขาจะอ่าน
so it should be no problem.
ถูกนะ
But the Reds are another story. They are building a new society, complete with all the lovely police state policies. People will form on their neighbors. At the smithy, look for an acquaintance of mine, Andrew the blacksmith. Mention my name. He'll give you a hand.
ทำไมมันหน้ามันเป็นอย่างนี้วะเดี๋ยว อยู่ใกล้ไฟเหรอ ซ้ายมีอะไรบ้าง อ๋อมันเชื่อมกัน นี่คืออะไร
The shrine to hope. Even in these times,
อ๋อมันเป็น
we can't relinquish the things that made us human.
โบสถ์เกี่ยวกับ ความ หวัง อ๋ออันนี้ไม่ได้เป็นโบสถ์นะครับมันเอาไว้รำลึกคนที่จากไปแล้วนะ มีวางกระสุนไว้ ขอแล้วกัน <laughs> ขอแล้วกัน ก็ เกมนี้ที่ผมว่าเขาทำบรรยากาศมาดีมากนะแบบ เห็นการที่เราอยู่ในที่แบบนี้ แบบอยู่ใต้ดินอ่ะเราใช้ชีวิตกันยังไง ก็เป็นการรำลึกถึงคนที่จากไปให้ช่วยไหมคาน อ๋อไม่เป็นไรคานสตรองนะ
That's it.
เข้าไปเลยโอเค
Get in. Remember, everything depends on you and you alone.
โอเค
Until we meet again.
Goodbye, Artyom.
ลาก่อนคานโอเคครับคานไม่ไปด้วยแล้วเราต้องไปต่อเองแล้ว ฮ่า
Armory Station was where most of the weapons in the metro were made. There had been an arms factory located above,
ก็
and after the nukes fell,
สถานีของพวกชุดเกราะ อะไรพวกนี้นะครับ Armory นั้นก็คือเป็นที่ที่
many of the workers settled here.
แบบว่าเป็นแหล่งรวมพลของอาวุธ
I was looking for Andrew the Smith,
ที่สร้างขึ้นในสถานี
but he found me first.
แล้วก็ มันก็มีแบบอ๋อก็คือของมันดีที่สุดที่นี่แล้วหลังจากที่ระเบิดนิวเคลียร์นั้นได้หล่นลงมาก็ระเบิดนะครับ พวกคนทำงานหลายคนก็มาปักหลักที่นี่ ผมกำลังมองหา แอนดรูนะครับ ช่างตีเหล็กอะไรพวกนี้ชื่อแอนดรู แต่เขาเจอผมก่อน เขาเปิดมาเขาเจอแล้วปะยัง นั่นแหละ Anomaly อ๋อไม่ใช่อันนั้นช็อตปกติ ไหนแอนดรู เขาเรามาหาแอนดรูเพราะว่าเราจะทำอะไร สมมติว่าเราเดี๋ยวเราต้องแบบแวะที่ Armory Station โอเคไม่ใช่ Anomaly ตกใจไม่ต้องเดินทางเองละ เหมือนปิดอะไรอ่ะ อ๋อปิด ไฟตรงนี้ไปไม่ได้ โอเคไปต่อในเวลาลุย มืดจัดเดี๋ยวผมไอ้นี่ไฟฉายบ้าง โอเค ใหญ่สไปเดอร์แมน ไม่มีโอเค ลงได้เลยป่ะนะ โอ๊ย โอ๊ยครับโอเคนิ่งๆโอเค ครับ คือคน โอเคเรามาถึงแล้วสถานี Armory โอ้โหดีนะแต่ผมนึกว่าต้องเดินแบบคนเดียวสักพักหนึ่ง โอ้โหสถานีนี้โคตรดีอะแตกต่างกับตอนที่ไปกับบอบอนอะอันนั้นคือแบบ โคตรลีลากว่าจะเปิดนี่ก็เปิดให้เลยอย่างเร็วอะดีจัด มีอะไรไหมไม่มี
Careful, kid. Our free station is under the watchful eye of the Reds. There are no new game in town, so you can do something right away, you understand?
ครับรับทราบครับ เออ Station ก็ดีแล้ว
Attention! Attention! Document inspection is currently being carried out at the armory. Please stay at your registered residences and assist the law enforcement personnel in their work. Be vigilant, comrades. The enemy never sleeps.
Face to the wall, this is an inspection. Hey, come on, you're harassing me. I don't swing up here. Got the bullshit. Prepare for inspection.
The boss is busy. Come back later.
อ๋อในห้องบอส
Check my prostate while you're at it.
ต้องไปไหนต่อ
Funny, it's glowing. Must be the radiation.
มาเข้ามาละ
And who are you? The comedian's boyfriend! Put your hands up! You're under arrest.
อ้าวเฮ้ยโดนจับเฉย อะไรแฟนนักแสดงตลก
All right.
เฮ้ย
Lay off. Come quietly.
โอ้ย ต่อยเฉย ไอ้นี่มันใครวะเนี่ย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย แล้วมือเรายังโดนล็อกอยู่เนี่ย
Follow me!
ไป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 โอ้ยยังโดนล็อกอยู่เลยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยผมไม่รู้คุณคือใครอ่ะไปด้วยก่อนไปด้วยก่อน โอ้ร้าน ไปเป็นดีเซลนี่โคตรเจ๋งดีเซลก็โดนล็อกโอ้โหบูจัดอันล็อกก้ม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  อ๋อชิดชิดชิดโอ้ยไอ้นั้นยิงโดนขามันอะ เลือดไหลนั่นอะ ไหวเปล่า ฮัลโหลรอด้วยรอด้วยอ๋ออ๋อ โอ้ยใครก็ได้ถอดกุญแจมือให้หน่อยดิเฮ้ยมันวิ่งไม่ไปซ้ายไปซ้ายโอเค อ้าวเฮ้ย ไม่นะ หัวร้านเราไปแล้ว โอเค ไปต่อเองก็ได้เฮ้ยใครวะน่ะ เฮ้ย อุ๊ยหลบได้ทำไมกันโคตรเก่งเฮ้ย
If there's still a God left in our world, that day he was with me.
อ้าว
I had been rescued by Khan's friend,
อ๋อนี่แอนดรู
Andrew the blacksmith.
โอ้โหแอนดรูช่วยเรา ไว้
He would prove to be my ticket out of the communist station.
โอ้โหแอนดรู thank you มาก
But the only way goes through a goddamn battlefield. The front line between the Reich and the Reds. You'll need a disguise. Take these overalls, put them over your clothes. The Reds are rounding up the volunteers to storm the Nazi fortifications. They're about to send a train full of new recruits straight into the fire. But you will be riding the train unannounced. Your seat won't be first class, but you don't have to pay the fare with your own blood either. Once the troop train has passed the roadblocks, you're on your own.
โอเค thank you มากแอนดรู โอ้โหคือแบบเราวิ่งหนีปุ๊บใช่ไหมอยู่ดีก็โดนจับอะไรคือมันก็ไม่รู้แล้วก็ ไม่มาเรามาเจอแอนดรูแล้วแอนดรูก็ช่วยเราเลย โคตรโชคดีคือแอนดรูพอเราวิ่งไปตกใช่ไหมนะแอนดรูก็เปิดประตูให้แล้วก็เข้ามา ก็กลายเป็นตั๋วครับพาทำให้เราออกไปจากที่นี่ได้ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย มันกีตาร์รัสเซียปะ โอ้โหขอบคุณแอนดรูมากนะเนี่ยไม่มีแอนดรูนะไม่รอดละ ดีนะแบบเราต้องคบคนหลายๆคนนะครับ เพราะว่าแบบเขาอาจจะแบบเรายิ่งเรามีเพื่อนเยอะแล้วก็ยิ่งได้เปรียบในแต่ละสถานการณ์ ไปแอนดรู อย่างอันนี้ก็เรารู้จักเจอคานนะคานเขามีเพื่อนชื่อแอนดรูอยู่ที่นี่ ในสถานี Armory Station โอ้โหไปพื้นแข่งกันเหรอเฮ้ย อะไรอะไรเนี่ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดศพเราได้ไปรัสเซียมันจะแบบเลียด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 พื้นโชว์1 2 3 4อ๋อ เอาแอนดรูหายแอนดรู อ๋อแอนดรูอยู่นู่นเข้ามาเข้ามาโทษโทษ นี่ต่อยกันฝึก นี่ครับรัสเซีย this is the way
Only watch the but don't waste time.
That train is on schedule and it's not waiting for you.
โอเคซื้อของ
Special offers, discounts.
เหลือ 131 เองซื้อ อะไรได้บ้างวะเนี่ย
Best price from the Fort Masters.
Custom เดี๋ยวเรา AK เราอยากสามารถใส่ที่เล็งไว้หน่อยไหม แบตเตอรี่ทำให้เห็น ศัตรูในที่มืดได้แล้วก็แม่นนะ อันนี้ก็คือโฮโลปกติ นี่คูณ2เอาอะไรดีวะ นี้ด้วยกัน35โอเค แบบเดี๋ยวมันเจอผมมันมีศพให้เก็บอย่างเงี้ยเชื่อผมเถอะ ไปแอนดรู
It's okay, guys. He's with us.
ใช่ใช่
Come on, jump into the hole, Artyom.
ในหลุมเลยเหรอโอเค อะไรเนี่ยอุ้ย มีของด้วย thank you ไม่ทอง แล้วทำไมต้องอยู่หลุมอันนี้อะไรนะ ไม่ระเบิดใช่ไหม อ๋อไอ้นี่บอกแบบ คือไอ้อันนี้มันใช่รถปะถ้าเราเป็นรถรางนะพอออกไปแล้วเราก็เกาะข้างล่างไปปะ หรือผมคิดมากไปปะ ไม่ใช่ใช่เชื่อผมเลย ผมว่าใช่น่าจะ ใช่เหรอวะ นี่ปะผมว่าใช่แหละใช่แหละ ดูหนังสายลับไปเยอะ แล้วเกาะไงอะ ยังไม่ได้
Artyom, do you see that luggage hold? Get into it.
ขึ้นเลยโอเคได้ อันนี้มันแบบเอาไว้ที่เอาไว้ ใส่พวกกระเป๋าสัมภาระพวกนี้ <laughs> แล้วแค่เราซื้อเมโทรมาทิ้งนี่อีกแล้ว
Huh? So, what do you guys think? Let's go, huh?
ต้องขอบคุณแอนดรูมากเลยอาเชียนเป็นคนที่โชคดีมากนะ แบบ เจอใครใครก็ช่วยหมดอะเกือบนะส่วนใหญ่ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ
Andrew, is it really safe in there? I wouldn't like to see him fall down onto the rails.
Now that's no first-class carriage. But he's good as dead if he stays. He'll be going straight to Lubyanka, and that's a one-way ticket.
อือฮึใช่ใช่ <laughs> คือมันไม่มีทางอื่นที่จะไปแล้ว แล้วก็ต้องผ่านทางนี้มาแหละแบบอะไรแบบแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับแบบซ่อนอยู่ข้างใต้รูปร่าง
Okay, pick it up.
แต่เมื่อกี้ไอ้คนเมื่อกี้มันแซวบอกว่าอย่างนี้เราจะไม่หล่นลงไปหรอวะ
It's all up to you now.
ขอบคุณครับที่อวยพรให้ผม ว่ามันจะไม่เห็นผมนะ
Hello, Sergei Sergeyevich. I have an extra seat here. Eager to fight. Russian soldier.
ผมอยากมองข้างหลังมากเลย
Very well, son.
ไม่ได้ รู้สึกเหมือนนั่งเครื่องเล่นไม่ได้นอนเครื่องเล่นอยู่
Get on the train.
ขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมาก ไอ้พวกนี้มันเห็นที่แตกแล้วนะ ไม่น่าไม่เห็นหรอก You know เลือด ดิมิทรี บรูคอฟสกี้ Metro 2034 landing landing แล้วจึ๊ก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  ตึ้ง โอ้โอ้
Take your places, everyone.
เดี๋ยวจะไปแล้ว คือไอ้พวกเขาเรียกอะไร อันนี้คือเป็นพวกทหารก็นั่งนี่ไปใช่ไหมส่วนเราก็คืออยู่ข้างล่าง ก็คือแบบแอนดรูก็แอบจัดให้เรา เชื่อต้องเกรงมันนะของจริงนี่แบบ อาเทียมแบบขยับแบบ ห้ามทำอะไรเลยมั้งเนี่ย ถ้าขยับตัวนิดเดียวแบบไม้ขยับก็อาจจะได้อยู่ตอนรถรางขยับนะมันรถรางมันต้องมีเสียงแล้วแบบจึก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 อะไรของมันอะ
Why did you join the army?
I followed my political beliefs.
As for me, I'm here for the dough. How about you?
Me? Join the army, they said. See the world, they said. Huh? My father was a Red Army soldier, and his father as well. It's the family tradition.
ไอ้ พวกทหารก็เมาท์ มอยกัน
So tell me, lad, is it also your tradition to lose arms and legs on the battlefield?
They were happy to make those sacrifices.
Sure. Drunks and fools are happy too.
There's a black capsule in my ammo pouch. What is that? An antibiotic?
No, it's cyanide, in case the enemy captures you.
What? But
ว่ามันเซี ยไนท์
God forbid suicide.
ให้ดีด้วย นะ
I'd go straight to hell.
แบบถ้าเกิดศัตรู จับได้แล้วเราก็กินมันแล้ว
Listen, Alter boy.
ก็แบบทำให้ตัว
A Nazi prisoner is going to hell anyway.
เอง ตายนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบแบบพวก
Trust me,
CIA
the pill is faster.
มันจะใช้กัน
I could never take my own life.
เยอะ ที่ผมเห็น ล่าสุดก็ดูจากหนังเรื่องเทนเน็ตอะตัวพระเอก
Then give me your pill. I'd rather swallow two than rot in one of their stalags.
ก็ได้กินไปรอบหนึ่ง แต่มันเป็นไอ้นะ ไซยาไนด์ปลอมนะครับยาที่กินเข้าไปมันไม่ใช่ยาฆ่าตัวตาย